สวัสดีครับ หลังจากที่ได้ทำคลิปสอนนะครับ การสร้างเว็บไซต์ด้วย New Google Site นะครับ ใครที่ยังไม่เคยมีเว็บไซต์นะครับ และอยากมีเว็บไซต์เป็นของตัวเองแบบฟรีๆนะครับ เดี๋ยวผมจะโพสต์ลิงก์คลิปสอนนี้นะครับ ใต้คลิปสอนของคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับ สามารถที่จะมาสร้างเองได้ง่าย ๆนะครับ เมื่อเรามีเว็บไซต์แล้วนะครับ อยากให้คนอื่นเข้าถึงเว็บไซต์เราง่ายๆนะครับ โดยทำเป็น application ใน smartphone หรือว่าแท็บเล็ตนะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ได้ทำคลิปแนะนำนะครับ การทำแอปจากเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Thunkable ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีที่ 2 หรือว่าอีกหนึ่งวิธีก็แล้วกันนะครับ ชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะครับ ว่าถ้าเราต้องการอยากให้เว็บไซต์ของเราเป็นแอปเนี่ยในวิธีที่ 2ทำยังไงนะครับตอนนี้เราก็มีเว็บไซต์ของเรานะครับ อันนี้คือตัวอย่างเว็บครูอภิวัฒน์นะครับ ที่สร้างเป็นตัวอย่างให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะต้องนะครับมาใช้โปรแกรมนะครับ ที่จะต้องติดตั้งไม่ต้องติดตั้งนะครับ ก็คือดาวน์โหลดนะครับโทษทีดาวน์โหลดนะครับมาไว้ที่ในคอมของเรานะครับ มันเป็นแบบ portable นะครับ คือไม่ต้องติดตั้งนะครับ เมื่อดาวน์โหลดได้ไฟล์นี้มาแล้วก็ดับเบิลคลิกเข้ามาเลยแบบนี้นะครับ พอเข้ามาในโฟลเดอร์แล้วนะครับ เราจะเห็นโฟลเดอร์ portable นะครับ แล้วก็ไฟล์ Website 2 APK Builder Pro ตัวนี้แหละครับที่เราจะใช้ในการแปลงให้เว็บไซต์เป็นแอปนะครับดับเบิลคลิกตัวนี้ขึ้นมาเลยนะครับ วิธีการนะครับใครที่นะครับเพิ่งดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับ อาจจะนะครับเปิดขึ้นมาแล้วทำไมมันเปิดไม่ได้ หรือว่าเราส่งออกทำไมมัน error อย่างเงี้ยนะครับ แสดงว่าเราไม่มี Java นะครับต้องติดตั้ง Java นะครับ ส่วนวิธีการติดตั้ง Java ติดตั้งยังไงก็ search หาใน Google ง่ายๆนะครับ ดาวน์โหลดมาก็เน็กๆก็จบนะครับโอเคนะครับ เมื่อเรานะครับทำการเปิดโปรแกรมที่ชื่อว่า Website 2 APK Builder Pro ขึ้นมานะครับ เราก็มากำหนดนะครับตรงนี้นะครับ Website Type Convert นะครับ เราจะใช้เป็น web URL นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องเปลี่ยนค่านะครับ ใช้ได้แล้วนะครับ App Title นะครับ ก็คือจะตั้งชื่อแอปว่านะครับเว็บถ้าเป็นของเราก็เว็บ ผมจะตั้งชื่อว่าเว็บครูอภิวัฒน์อย่างนี้นะครับ เว็บครูอภิวัฒน์นะครับ จากนั้น Package Name นะครับ ก็คือแพ็กเกจก็เป็นเฉพาะนะครับ com dot นะครับ ชื่อเรานะครับ ชื่อของเรานะครับ ในที่นี้ผมก็ใส่อภิวัตลงไปนะครับ ตรงนี้ช่องที่3นะครับ เป็นชื่อแพ็กเกจนะครับ หรือว่าชื่อเว็บนะครับ เราก็นะครับ ผมจะใส่คำว่า Google Site นะครับ เสร็จแล้วนะครับ version name เวอร์ชัน1นะครับไม่ต้องทำอะไรนะครับ App Orientation นะครับเวลาเปิดแอปเนี่ยนะครับให้มัน auto นะครับให้มัน auto ก็คือเราจะดูแอปของเราในแนวตั้ง Portrait ก็ได้หรือแนวนอน Landscape ก็ได้นะครับมันจะ auto นะครับขึ้นอยู่กับการพลิก smartphone ของเรานะครับ Output Directory นะครับก็คือถ้าเป็นไฟล์ APK มาแล้วเนี่ยจะให้มันไปเซฟไว้ที่ไหนนะครับในที่นี้ผมจะให้มันบันทึกเก็บไว้ที่ Desktop ก็แล้วกัน ทีนี้นะครับบรรทัดนี้ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ปล่อยไปเลยนะครับ 3 ช่องนี้นะครับไม่ต้องไปสนใจนะครับ Exit ก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ Custom Error ผ่านไป Splash Screen นะครับก็คือเราจะให้มันมีนะครับโชว์โลโก้ขึ้นมาก่อนที่จะเปิดแอปไหมนะครับแป๊บหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับถ้าไม่ต้องการโชว์ก็ blank นะครับ blank ไปเลย ทีนี้ URL นะครับก็คือเว็บไซต์ของเรานะครับเว็บไซต์ของเราก็คือตัวนี้แหละครับเนี่ยตัวนี้นะครับหน้าเว็บของเราเนี่ยซึ่งจะต้องเป็นเว็บที่เราเผยแพร่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะมาคัดลอกลิงก์ของเว็บไซต์ที่เผยแพร่แล้วนะครับ คลิกตรงนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นสังเกตตรงนี้นะครับ มันจะเป็น https นะครับมี s ด้วยนะครับ colon slash slash แล้วก็ตามด้วยลิงก์ URL ของเว็บเรานะครับ เพราะฉะนั้นเราคลิกที่คัดลอกลิงก์นะครับ คัดลอกลิงก์แบบนี้นะครับ พอคัดลอกเสร็จนะครับกลับมาที่ Website 2 APK Builder ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาติ๊กตรงนี้นะครับให้เป็น https นะครับ แล้วก็ทำการคลิกขวาแล้วก็ paste ลงไปแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราอาจจะเลื่อนตัวเคอร์เซอร์มาข้างหน้าสุดแบบนี้นะครับแล้วก็นะครับลบ https ออกเลยนะครับ เพราะว่ามันมีข้างหน้าอยู่แล้วนะครับ colon slash slash มันก็จะเหลือแค่นี้นะครับ site.google.com/ เนี่ยตามนี้เลยนะครับพอทำแบบนี้เสร็จนะครับ เราก็นะครับมากำหนดช่องกลางที่นี้นะครับ change icon นะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนไอคอนนะครับ มันก็จะได้ไอคอนนี้นะครับ เวลาเราติดตั้งใน smartphone นะครับ ถ้าเราต้องการเป็นไอคอนของเราแล้วก็ change นะครับ แล้วก็ไปทำไอคอนของเรามานะครับ ขนาด 512คูณ512 พิกเซลนะครับ ให้ได้ขนาดนี้ เป็น PNG ก็ได้ เป็น JPEG ก็ได้นะครับ นามสกุลไฟล์นะครับ ใช้ Photoshop ทำก็ได้นะครับ จากนั้นกดปุ่ม Open แล้วก็จะได้ไอคอนแอปของเราปรากฏอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ จากนั้นมาฝั่งขวามือครับมากำหนดค่า Full Screen นะครับให้แอปของเราเนี่ยเต็มจอ smartphone หรือว่าแท็บเล็ตเลยนะครับ จากนั้นนะครับค่าอื่นๆนะครับไม่ต้องไปทำอะไร แล้วก็ตัวนี้จะ test เพื่อติดตั้งใน smartphone นะครับ ยังไม่ได้เอาขึ้น Play Store นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมจะยังไม่สนใจนะครับ เมื่อตั้งค่าตามนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ คลิกที่ generate APK ได้เลยครับ จากนั้นกดปุ่มโอเคครับ รอให้มันประมวลผลนะครับ ทำการแปลงนะครับ URL ของเราให้เป็น application สักครู่ แล้วก็ขึ้นแล้วครับ finish นะครับ successfully ตอนนี้ก็ finish นะครับ คลิกที่ปุ่ม finish นะครับ จากนั้นนะครับเหมือนเดิมครับเขาจะบอกว่าถ้าคุณอยากเอาขึ้น Play Store นะครับ ให้คุณคลิกโอเคนะครับ เพื่อไป ศึกษาวิธีการทำไฟล์ให้นะครับ มันเป็นไฟล์ที่ลงทะเบียนหรือว่า signing อย่างนี้นะครับ ผมก็จะ cancel ไปเลยนะครับเพราะต้องการได้ไฟล์ APK มา ทดสอบใน smartphone ให้ดูนะครับ โอเคนะครับ เมื่อทำเสร็จตอนนี้ก็จะปิดไปเลยนะครับ ตอนนี้เราได้ไฟล์ APK มาอยู่ที่ Desktop เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ไงครับ web ครูอภิวัฒน์ .apk นะครับ จากนั้นเราก็จะเอามาใส่ใน smartphone ทดสอบดูนะครับ ตอนนี้ผมเสียบ USB กับ smartphone ไว้แล้วนะครับก็จะเปิด Explorer ขึ้นมานะครับ ไปที่ smartphone เรานะครับ ไปที่ เก็บความจำของเรานะครับ ไปที่โฟลเดอร์ ผมจะเอาไปไว้ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดก็แล้วกันนะครับ ดับเบิลคลิกโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็นำไฟล์นี้นะครับ Copy มาใส่ในนี้โอเคนะครับ เมื่อ Copy มาใส่ในหน่วยความจำของ smartphone เรียบร้อยนะครับ เราก็แตะ smartphone ของเรามาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ run เต็มจอนะครับ แตะไปที่ Explorer ใน smartphone เราครับ แล้วเราก็จะเห็นนะครับ APK ของเราอยู่ในโฟลเดอร์นี้แล้วนะครับ ก็แตะติดตั้งเลยครับ แตะไปที่ติดตั้งครับ เวลานี้เท่านั้นครับ แตะไปที่ติดตั้งนะครับ กำลังติดตั้งนะครับ application นะครับ เว็บไซต์ของเราละนะครับ รอสักครู่นะครับ ติดตั้ง application แล้วนะครับเปิดแอปเพื่อเปิด web ของเราดูซินะครับ เปิดนะครับ ก็อย่าลืมอนุญาตนะครับ อนุญาต 2-3 ครั้งก็ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เปิดนะครับ application เว็บไซต์ของเราขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ สมมติว่าเราออกจาก application ตกลง ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูไอคอนแอปของเรานะครับ หน้าตาเป็นยังไงนะครับ ปัดมาเลยนะครับ หลังจากที่ติดตั้ง เราก็จะได้นะครับเว็บไซต์ครูอภิวัฒน์นะครับ ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ เวลาเราจะดูครั้งต่อไปก็แตะไปที่แอปของเรา ก็เปิด web ของเราขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ ใครอยากมี application นะครับ มี web ของตัวเองแล้วก็มีแอปเป็นของตัวเองก็ใช้วิธีนี้ก็ง่ายนะครับ ก็สะดวกนะครับ ยังไงก็ไปลองทำกันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ